สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพาไป เตรียมหม่องสิปลูกผักเนาะเฮาก็สิเตรียม หม่องปลูกผักไว้เนาะ ก่อนสิไปหม่องปลูกผักก็เข้าออกแล้วเด้พี่น้อง นะ เข้าเพิ่นออกแล้วพี่น้อง นะเห็นบ่ เข้าออกเบิดแล้ว บ่รู้ว่าเขาหยังแต่ส่วนมากเพิ่นใส่ข้าวกลางเนาะ นี่ออกแล้วพี่น้อง มันงามแล้วมันอุดมสมบูรณ์มันละออก เพิ่นว่าเพิ่นใส่ข้าวกลางพุ่นนะออก บ้านเฮาก็เอิ้นยายรักมองเนาะ ยายแก้วก็สิเตรียมดิน ก้นดินตากดินเนาะตากจัก7 มื้อเนาะ ก็เพื่อผักบ่ทันได้กล้าอยู่แต่ว่าสิเตรียมดินไว้เตรียมตากไว้เนาะ ตากขาเสื้อซะก่อนเนาะ เพราะว่าปลูกแต่หม่องเก่าเนาะ บ่มีที่ปลูกเนาะพุ่นน่ะ มึงเนี่ยออกเบิดเลยพี่น้องเขาเพิ่น มีแต่ห่วงยาวๆเห็น บ่ เห็นบ่น่ะเขามีแต่ห่วงยาวๆพุ่นน่ะ เขากลางว่าซั่น บางคนก็ว่า โอ้ยยายแก้ว ตัวจริงก็ บ่ปานใดดอกเพิ่นว่า ก็ธรรมดาเนาะคนขี้ร้ายเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ขี้ร้ายคือเก่าหั่นล่ะ ก็บ่ได้ว่าเจ้าของงามดอกพี่น้อง นั่นน่ะเฮาก็ไปแนวเฮาทำงานตากแดดตากลมเนาะ สวยงามคือเพิ่นอยู่ห่มมันก็บ่คือเนาะ ไปยายแก้วสิ เอาไป ก็ก้นยังบ่แล้วดอกพี่น้องเพิ่งก้นได้ สองสาม ก้นเมื่อวานนี่มืดๆเนาะ ยายแก้วก็สิพาไป ยายแก้วก้นมืดๆเพราะว่ายายแก้วคาเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ ก็สิก้นอีกมื้อแลงก็สิก้นอีกก้นตากแดดไว้แล้วก็สิ ทำการกล้าเบี้ยผักไว้เนาะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้กล้าเพราะว่าเฮายังเตรียมแปลงบ่ได้เด้อ เพราะว่าผักมันใหญ่ไวเด้พี่น้อง ผักมันใหญ่ไวมันบ่โดนมันก็ใหญ่เนาะ บักบวบก็กินบ่ทันดอกพี่น้องมันหลายเนาะ เนี่ย บวบก็ได้ นี่แหละยายแก้วหว่านไว้แล้วโอ้ก้นไว้แล้วพี่น้องนี่ ก้นตอนแลงมืดๆว่านยุงกัดหน้าเต็ม <laughs> กัดหน้าแฮงผู้ให้แฮงมากัดเนาะสะดอก ยุงก็มักไต่แต่อันหน้าเด้นี่ ขาลายเบิดเนี่ยยายแก้วก็สิมาก้น ตากดินไว้ หม่องเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าทางนี้มันบ่มีใครมีดินมีแต่มักขี้หินเนาะ อันนี้เราก็โจมออกจากแปลงอันนี้เฮาเพราะว่าเฮาเอามาตั้ง ใบแมงลักก็บ่มีเวลามาแต่งสวยให้เลย บักพริกเฮาก็ ตัวนี้คือสิโจมบ่ได้เพราะว่า ยายแก้วบ่ได้ใส่กระถางเนาะบักพริกมันเกิดเองอันนี้ เนี่ย มันเกิดเองพี่น้อง มันอยู่ในแปลงผักเลยหมากมันดกดกยายแก้วบ่เอาออกดอก ยายแก้วก็จะปลูกอ้อมๆไปนี่ละเนาะ ทางนี้ก็สิบูรณะใหม่ บูรณะเอาออก ปลูกใหม่ บางทีก็ มันเอาออกบ่ได้ก็สิบ่เอาออกก็สิ เฮ็ดแปลงใหม่เนาะ นี่สิมากลนตอนแรงสิมากลนสามแปลงนี่ล่ะ กลไว้สิมาบูรณะหม่องนี่ล่ะหม่องมันหกๆนี่เนาะ สิปลูกได้บ่มันต้นไม้มันใหญ่เลยเนาะ ยายแก้วว่าสิตัดยูคาต้นนี้ออก สิแปลงผักยาวไปหั่นมัน เพราะว่าเฮาบ่มีหม่องปลูกเลยเด้ โซนมาทางนี้ก็ เป็นบ่อตกปลาเนาะยายแก้วก็สิ บ่มีหม่องอันนั้น มีหม่องเฮ็ดหม่องปลูกเฮาก็สิค่อย ปลูกค่อยหย่อนไปนำหมู่นี่ล่ะนี่ก็บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดหกแหน่จักหน่อย ชะอมก็บ่ทันมีเวลามาแต่งสวยพี่น้อง เบิ่งพุ่นแตกไม้แตก หลายโพดพี่น้องกินบ่ทันผลยาวเลยต้นนั้น กินบ่ทันเนาะ เพราะยายแก้วก็บ่ค่อยมักปานใดผักชะอม แต่ว่า หากปลูกไว้ให้มันมีเบิดซุอย่างเนาะ บักหุ่งเฮา ไปเบิ่งบักพริกก่อน ย่างมื้อเช้านี่พี่น้องยุงกัดเต็มหน้าเต็มตา นะส่วนดอกไม้ยายแก้ว มักแห้งคือดอกไม้แหละ เกิดสนาให้ผู้ขางามคือดอกไม้เด้อ สัตว์นี้ก็งามแล้วล่ะ <laughs> สัตว์นี้ก็งามในสิ่งที่เจ้าของเป็นเนาะเจ้าของก็ งามบ่งามก็ส่ำนี้ละเนาะ เฮาก็ว่าสิปลูกบักพริกใหม่ก็คือสิบ่ได้ปลูกดอกพี่น้องมัน นี่ก็กินบ่ทันเนาะ คือสิปลูกอยู่ก็บ่จัก ต้นแต่ปีกายนี่ยังออกดอกกรุบอยู่ ยื่นบักพริกจินดาพันธุ์นี่ยื่นพี่น้อง สิให้บอกว่าพริกจินดาพันธุ์ใดยายแก้วก็บอกบ่ถือเพราะว่ายายแก้ว ซื้อตำบักหุ่งมากินยายแก้วแล้วเอามา สาดใส่แปลงมันเกิดยายแก้วก็เลยเอามาปลูกเนาะ แต่ว่าต้นอื่นก็ตายแล้วเด้แต่ว่าพันธุ์นี่บ่ตายนี่ เห็นบ่นี่ บ่ตาย นี่บักพริกขี้หนูมันเบิดเท่านี้บักพริกขี้หนูนี่ มันเป็นพันธุ์น้อยมันเป็นพันธุ์อัน พันธุ์ต้นน้อยต้นเตี้ยเนาะ นี่มีอยู่สุหม่องดอกไม้ยายแก้ว มาหยางแต่เด็กๆเนี่ยพี่น้องแต่ตี 5 <laughs> มาหยางหญ้าอันนี้ก็ ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วนี่ เว้านำคนอัน คนดูเนาะเพิ่นว่าคนยายแก้วคนดุ บ่อยู่บ่เซาบ่อึดแนวกินเพิ่นมักถั่วพูเพิ่นก็พุ่นน่ะ มึงมักถั่วพู ปลูกไว้หา FC มาเยี่ยมก็ได้กินเนาะ มาเยี่ยมมายามก็บ่หลวงบ่หลายแล้วพี่น้อง ปลูกไปตามพื้นที่ ให้ว่า ทางพุ่นก็บ่ได้ไป ลกหญ้าบ่ได้ไปหดเนาะพริกมันทางโซนพุ่นน่ะ นี่มันเป็นโซนขอบซ้ายยายแก้วปลูกข่าปลูกละมุดปลูก ปนกันพี่น้องตะไคร้ นั่นยุงก็มากัดหน้าอีกแล้ว ปลูกปนกันผักขาผักหยังก็ปลูกปนกันเนาะ พื้นที่เฮาหน่อยเฮาก็ปลูกซับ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 ไปอันใดยั่งเฮาก็เอาอันใดบ่ยั่งเฮาก็บ่เอานะ ปลูกปนเปกันไป กอใหญ่ๆก็คือตะไคร้เด้นะอันนี้ก็คือว่านจอดนี่ ว่านจอดยามมีดบาดเกี่ยวบาดมือยายแก้วเลือดไหลยายแก้วก็มาเอาหัวมันแปะมันก็เศร้าเนาะ ว่านจอดหลายโพดพี่น้องพุ่นน่ะยายแก้วปลูก ยายไว้ย่านมันดับเนาะ มันก็บ่ได้ใส่หลายดอกพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันมีแล้วก็ย่านมันดับก็เลยยายไว้พุ่นหัวมัน เต็มกอบักพริกนู่น แต่ว่าสิกู้ไว้อยู่มันหลายโพด ให้มีจักกอก็พอเนาะ มันงำมักละมุดละมิด นี่ก็เป็นมะเขือคืนก็สิเอาออก สิเอาออก ตัดไม้ยูคานี่ออกแล้วก็ นี่ก็ปานจอดนี่ก็ได้ เดี๋ยวออก สิปลูกผัก ปลูกผักนี่เนาะ เพราะพื้นที่เฮาหน่อยเฮาก็ปลูกตามมันหน่อยเนาะ โอ้โหปลูกไม้กำลังหมาก แต่ว่าตำแซ่บบ่บุยายแก้วบ่ทันได้เอาไปตำเบิ่งเนาะ แต่ว่าซุ่มเพิ่นตำแซ่บเบิดพี่น้อง กรอบ กรอบ พุ่นฝักเพกาก็ได้ กำลังออกหมากพี่น้องกำลัง ฝักเพกา สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแก้ว Family เนี่ยเด้อค่ะขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมใหม่เนาะ เดี๋ยวปีใหม่เจอกัน FC เนาะ ปีใหม่เจอกันเนาะกินเลี้ยงกันเนาะมาคาเฟ่ คาเฟ่ของเสี่ยแทนเนาะ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ